เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่ากองทัพบกเนี่ยมีกองพลฐานราบที่ 11 ซึ่งเราเรียกว่ากองพล Stryker ซึ่งเป็นกองพลที่กองทัพบกเนี่ยมีการแปรสภาพนะคะ จากกองพลทหารราบเบานะมาเป็นกองพลทหารราบยานเกราะเบาเพื่อดันเป็นหน่วยกำลังรบนะแทนกองพลที่1รักษาพระองค์หรือกองพลทหารคอแดงนะซึ่งก่อนหน้านี้นะได้มีการย้ายโอนกรมทหารราบที่1และกรมทหารราบที่11รักษาพระองค์เนี่ยไปเป็นหน่วยในพระองค์แล้วเพราะฉะนั้นก็ทำให้กำลังของพลหนึ่งเนี่ยนะฮะพล่องหน่วยไปและกองพลที่1รักษาพระองค์เนี่ยก็จะเป็นกำลังหลักของชกทมรอ904นะแล้วก็เป็นทหารคอแดงก็มีหน้าที่ประสานงานในการถวายพระเกียรติแล้วก็เรื่องเกี่ยวข้องกับ สถาบันกองทัพบกนะจึงมีการดันเอากองพลสนับสนุนนะหรือว่ากองพลฐานราบที่11เนี่ยขึ้นมาเป็นกองพลรบของกองทัพภาคหนึ่งแทนโดยเริ่มตั้งแต่ในยุคที่ บิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์เป็นแม่ทัพภาคหนึ่งจนขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารบกนะคะก็มีการปรับโครงสร้างทำจนสำเร็จแล้วก็เลือกที่จะซื้อนะคะรถเกราะ Stryker จากสหรัฐอเมริกามาเป็นกำลังรบหลักของกองพลนี้โดยในเวลานั้นเนี่ยเป็นรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็ได้มีการอนุมัติงบกลางบางส่วนแล้วก็งบของกองทัพบกนะคะรวมแล้วประมาณ 5,400 ล้านในการจัดซื้อรถเกราะ Stryker จากสหรัฐอเมริกาในล็อตแรกเนี่ยนะคะก็จำนวน37คันนะคะที่ซื้อแล้วก็อีก23คันเนี่ยเป็นความช่วยเหลือทางผ่านทางโครงการความช่วยเหลือทางการทหารหรือว่า FMS เพราะว่าตัวพลเอกอภิรัชต์เองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์อันดีกับทางสหรัฐ เริ่มทยอยเข้าประจำการตั้งแต่สิงหาคม 2562 ตอนนี้เป็นเวลา 6 ปีนะคะก็ครบแล้วประจำการอยู่ในกรมฐานราบที่ 112 อยู่เกาะจันทร์ชลบุรีแต่ว่าตามโครงสร้างของกองพลฐานราบที่ 11 แล้วนะคะจะต้องมีเพิ่มอีก1กรมดังนั้นกองทัพบกจึงมีแผนในการจัดซื้อรถเกราะ Stryker เพิ่มเพื่อมาประจำการที่กรมฐานราบที่ 111 นะหรือว่ากรมตอง 1 ที่จะกลายเป็นกรม Stryker อีกกรมหนึ่งจากเดิมที่มีกรมร112มีรายงานว่าได้มีการหารือกันในห้วงที่มีการจัดการสัมมนา เรื่องรถเกราะของกองพลฐานราบที่ 11 ที่ตอนนั้นเนี่ยพลเอกอภิรัชต์นะก็ได้มาร่วมงานด้วยในฐานะนายทหารนอกราชการแล้วก็มาพบกับทาง อดีตผบ.กองกำลังทางบกของสหรัฐซึ่งเคยมีส่วนสำคัญในการช่วยให้กองทัพบกได้จัดซื้อ Stryker ได้ในราคามิตรภาพแล้วก็เลยมีรายงานข่าวออกมานะว่า กองทัพบกก็ตั้งโครงการที่จะซื้อ Stryker มาประจำอีกหนึ่งกรมในกรมฐานราบที่ 111 นั่นเอง ซึ่งก็เป็นที่จับตามองนะว่าในยุคของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีที่ประกาศตัดความช่วยเหลือทางการทหารกับประเทศที่เขาเสียดุลการค้ารวมถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งมีการตัดความช่วยเหลือด้านทุนการศึกษาทางการทหารไปแล้ว จะกระทบกับโครงการจัดซื้อรถเกราะ Stryker ของกองทัพบกหรือไม่ ก็จะเป็นการทยอยจัดซื้อนะฮะ ซึ่งกองพลฐานราบที่ 11 นะฮะ ก็เป็นกำลังหลักของกองทัพภาคหนึ่ง ซึ่งสามารถไปเสริมดูชายแดนด้านบูรพาก็คือในส่วนของกองพลฐานราบที่ 2 รักษาพระองค์ชายแดนไทยเขมรได้ด้วยนะฮะ แล้วในยุคนี้นะมีบิ๊กปูพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์เป็นผู้บัญชาการฐานบก และเคยเป็นผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ 11 มาก่อนด้วย และได้เคยฝึกกับทางสหรัฐนะในเรื่องของรถเกราะ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะฮะทหารสหรัฐ ก็ยังคงมา ฝึกอบรมมาถ่ายทอดประสบการณ์เรื่องของการใช้รถเกราะ Stryker ให้กับกำลังพลของกรมฐานราบที่ 112 อยู่เสมอเลยนะฮะ เอาเป็นว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย 5-6 ปีที่ผ่านมานะฮะฐานสหรัฐก็มีมาฝึกมาถ่ายทอดมาอบรมอะไรตลอด แล้วก็ทหารของพลร11 เองก็มีไปฝึกที่สหรัฐอยู่เป็นระยะเลยนะฮะจนทำให้ภาพของกองพลฐานราบที่ 11 หรือว่ากองพล Stryker เนี่ยกลายเป็นกองพลรบนะฮะที่ทันสมัยของกองทัพบกอีกกองพลหนึ่งนะฮะที่ นายทหารที่จบมานะฮะจากโรงเรียนนายร้อยจปรหรือว่าจบจากโรงเรียนเสนะฮะก็อยากที่จะมาลงหน่วยนี้นะฮะโดยเฉพาะที่เป็นทหารรุ่นใหม่แล้วก็มีความสามารถในด้านภาษาอังกฤษนะฮะ ก็จะมาลงหน่วยนี้นะคะเพราะว่าจะมีการฝึกศึกษาจะมีความร่วมมือกับทางสหรัฐอยู่เสมอ จนมีการแซวกันว่ากองพลนี้เนี่ยนอกจากแซวกันนะว่าเป็นกองพลที่บิ๊กแดงให้กำเนิดแล้วนะฮะคือหมายถึงในยุคใหม่ที่มีการปรับโครงสร้างแล้วก็มีการบรรจุ Stryker เข้ามาเนี่ยนะฮะแล้วนะยังมีการแซวกันว่านี่เป็นกองพลทหารราบของกองทัพบกไทยแต่ว่าเป็นกองพลอเมริกันที่ทหารหน่วยนี้นะก็จะออกแนวทหารสไตล์อเมริกันนะฮะ และที่สำคัญกองพลนี้เป็นกองพลทหารคอเขียวนะไม่ใช่ทหารคอแดงแม้ว่าจะอยู่ในกองทัพภาคที่1การเป็นทหารคอเขียวเนี่ยก็ทำให้กองทัพบกมีอิสระในการที่จะใช้งานกองพลนี้นะฮะจนมีการแซวกันเหมือนกันนะว่าในอนาคตเนี่ยหากมีการปฏิวัติรัฐประหารก็ต้องใช้รถเกราะของกรมนี้ล่ะค่ะกองพลนี้แหละเพราะว่ากำลังรถถังหลักของทหารม้าเนี่ยนะฮะที่เคยอยู่ในหน่วยในกรุงเทพเนี่ยถูกย้ายออกไปอยู่นอกเมืองมาหลายปีแล้วนะฮะแต่ก็ล่ำลือกันนะคะว่ากองทัพบกไทยกับสหรัฐเนี่ยมีข้อตกลงอย่างหนึ่งนะฮะว่าห้ามใช้รถเกราะ Stryker เนี่ยในการปฏิวัติรัฐประหารโอ้เพราะสหรัฐเองเนี่ยถ้า ช่วยเหลือไทยในการให้ซื้อในราคาถูกแล้วก็มีโครงการความช่วยเหลือ FMS ด้วยแล้วมีการเอาไปใช้ในการรัฐประหารนี่นะคะโอ้สหรัฐก็คงจะไม่รู้จะทำหน้ายังไงเลยนะฮะแต่ยังไงก็ตามที่พูดไว้นี้นะฮะ ไม่ได้แปลว่าจะมีรัฐประหารนะเพราะในยุคนี้เรื่องรัฐประหารพักไว้ก่อนค่ะเพราะยุคนี้นะคะรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังอยู่ในดีลผสมข้ามขั้วนะฮะระหว่างขั้วอนุรักษ์นิยมกับทางคุณทักษิณชินวัตรแล้วก็พรรคเพื่อไทยนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เคยรายงานไปก่อนหน้านี้นานแล้วนะว่ามีการปรับโครงสร้างของกองทัพบกใหม่มีชกทมรอ904หรือชกคอแดงมีการแยกย้ายโอนหน่วยไปเป็นหน่วยในพระองค์และมีสัญญาณบางประการทำให้เป็นที่รู้กันในกองทัพบกว่าการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ยากมากแต่ในอนาคตก็ไม่มีใครรับประกันได้นะแต่อย่างน้อยนะรถเกราะสหรัฐจากกองพลนี้นะก็ล่ำลือกันว่าห้ามไปใช้ในการปฏิวัติรัฐประหารนะอันนี้ก็เป็นที่พูดกันมานะไม่มีใครยืนยันได้ว่าจริงหรือไม่จริงนะฮะก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะเรื่องของกองพล Stryker ของกองทัพบกค่ะ